จะขึ้นไหมสามคัน ไปอยู่ครับไปอยู่ โอ้ มาแล้วครับผม น่าจะเอาโซ่ต่อนะคราวนี้มันสั้นลงแล้ว แต่ว่าสุปกรณ์จะมาถึงหรือเปล่า เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นก็จะเล่นสามคันนะ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นะครับ มารอลุ้นกัน อ่ะสุปกรณ์จะดึงศิษย์เจริญขึ้นไหม ยกที่สอง อ้าวน่าจะเล่นสามคันฮะ สามคัน อ้าว เอาใจลุ้นช่วยพี่เขาหน่อยครับ เอาครับจะขึ้นไหมสามคัน ไปอยู่ครับไปอยู่ โอ้ ไปได้แล้วครับผม ไปเดี๋ยวตามดูหน่อยครับ อ่าพี่ศิษย์เจริญแกจะดิ้นออกไม่ได้หรือเปล่าครับ โอ้โหงานนี้ไม่หมูเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูแกจะดิ้นออกไหมคราวนี้ นี่ละไล่ละพัน บอกเลยฮะไล่ละพันมันแน่นอน อ่ะ น่าจะขึ้นได้แล้วฮะ โอ้สุดยอดจริงๆครับผม อ่ะมาดูสองคันนี้จะดิ้นออกไหมเนี่ย โอ้โห งานหยาบเลยฮะ โอ้เหนื่อยเลยฮะแบบนี้ <laughs> ดู ดู ดูความลึก อ่ะจะไปต่อยังไงล่ะครับเนี่ย อุปกรณ์เรา ฮึบ เดินเครื่องเต็มกำลังแล้ว อ้าวไปได้แล้วผม เอา เดี๋ยวมาดู ตัวต้นเหตุแล้วหน่อยว่าจะดิ้นออกได้ไหม อ่าแค่นี้แก แกออกไปสบายอยู่แล้วฮะ เนี่ย แกจะวนออกแล้ว อ่ะ น่าจะออกได้แล้วล่ะฮะ เนี่ยวนออกไปได้แล้ว อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ